สวัสดีครับ เครื่องมือเกษตร by ลูกชายหมอใจนะครับ คลิปนี้จะไม่ได้มาพูดถึงเทคนิคการซ่อมนะครับ จะมาพูดถึงกรณีของการแต่งเครื่องนะครับ แต่งเครื่องที่ไม่ใช่เครื่องเดิมนะครับ แต่งเครื่องที่หนีจากเครื่องที่เป็น standard นะครับ ซึ่งก็ว่าด้วยการแปลงคาบู อย่างตัวนี้ ที สองร้อย ที สองร้อย ตัวนี้เจ้าของเครื่องนะครับ ก็ไปแปลงคาบูมาให้เป็นคาบูเรเตอร์แบบผ้าปั๊มนะครับ ปากใหญ่นะครับ แล้วก็ใส่ชุดแปลงมาเรียบร้อยนะครับ แล้วก็เนื่องจาก ที สองร้อย เนี่ยดั้งเดิมเลยเนี่ย มันเป็นคาร์บูเรเตอร์เป็นแบบลูกลอยนะครับ ดังนั้นเวลาเขากลับหัวกลับหางเนี่ย เปลี่ยนถังเปลี่ยนอะไรเรียบร้อยแล้วเนี่ย เขาก็ <laughs> ยังใส่ยังใส่ท่อตัวเดิมอยู่แต่ว่าตีลังกาขึ้นมา เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันจำเป็นจะต้องให้ท่อไอเสียเนี่ยอยู่ทางอยู่ทางขวามือเมื่อเราหันหน้าเข้าลานสตาร์ทนะครับ เนื่องจากว่ามันเป็นเครื่องตัดหญ้า ถ้าท่อไอเสียมันอยู่ทางทางซ้ายมือเนี่ย เวลาเราสะพายเนี่ย ท่อไอเสียมันจะสัมผัสร่างกายเรามันก็จะร้อนนะครับ ดังนั้นตัวนี้มันก็เลยกลายเป็นแบบนี้ หน้าตาก็เป็นแบบนี้นะครับ ก็เครื่องนี้นะครับ เดี๋ยวจะดึงให้ฟังนะครับ ใส่หัวเทียนอยู่นะครับ แล้วก็ข้อมือก็ข้อมือเดี้ยงๆอยู่ แต่ก็ดึง ดึงง่ายๆเลยนะครับ ดึงง่ายมากนะครับ ขนาดข้อมือเจ็บยังดึงง่ายเลย ซึ่งผิดผิดปกติวิสัยของ ที สองร้อย <coughs> นะครับ แล้วก็ลูกค้าก็ได้ส่งแหวนมาเท่นกับลูกสูบ ที สองร้อย มานะครับ เข้าใจว่าน่าจะซื้อมือสองมานะครับ มาพูดถึงการแปลงคาร์บูเรเตอร์ดีกว่า โดยการใช้แป้นแปลงคาร์บูเรเตอร์แบบเนี้ยนะครับ เอาจริงๆแล้วเนี่ย ผมไม่ได้มองว่าดีหรือไม่ดี ไม่ได้โฟกัสที่จุดนั้นนะครับ เรามองว่ามันเป็นทางเลือกทางเลือกหนึ่งสำหรับผู้ที่ต้องการจะใช้เครื่องที่มันไม่เดิม ที่มีอุปกรณ์ไม่เดิมเป็นพวกแต่งนะครับ เหมือนวัยรุ่นแต่งมอไซค์เงี้ย ไม่ต้องการเดิมอ่ะ ต้องการจะให้ผิดแผกแปลกไปแต่ใช้งานได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย การแปลงโดยเฉพาะการแปลงคาร์บูเรเตอร์เนี่ย เมื่อเราต้องกลับหัวลูกสูบใหม่แล้วแน่นอน อ่า ลูกแหวนมันก็ต้องกลับทิศทางออกมานะครับ ให้มันไอเสียเนี่ยมันเดินถูกต้องนะครับ โดยปกติเนี่ยมันก็จะมี mark มีอะไรของมันอยู่ที่ ที สองร้อย เนี่ยครับ ไอ้ mark นี่ก็จะเป็นจุดนะครับ เราก็ต้องดูว่าไอเสียมันไหลจากทางไหน โดยเฉพาะถ้าสมมุติที่หัวลูกศรมัน อ่า ที่หัวลูกสูบมันมีลูกศรเนี่ย ลูกศรนั้นบ่งบอกว่าเป็นทิศทางการเดินของ ไอ ดี นะครับ ที่โคนลูกศร โคนลูกศรก็คือทางเข้าของ ไอ ดี ที่ปลายลูกศรที่มันชี้ไปก็คือทางออกของไอเสีย อันนี้เรา เราต้องอยู่บนบนเงื่อนไขว่าอะไรที่เขาผลิตมาจากผู้ผลิตเนี่ย เขาใส่สัญลักษณ์มาให้เราถูกต้องก่อนนะครับ อันนั้นเราเราต้องอยู่ในเงื่อนไขนี้ก่อนนะ ดังนั้นเราก็จะประกอบแบบนั้น การตีลังกาเครื่องเนี่ยนะครับ การตีลังกาเครื่องเนี่ย ส่วนใหญ่เพื่อนๆที่จะเห็นกันก็คือเมื่อตีลังกาเครื่อง T สองร้อย เนี่ยก็จะเอาท่ออย่างอื่นมาใส่ จะเป็นท่อแคปซูล ท่อแคปไม่ซูล <laughs> อะไรก็แล้วแต่นะครับ แต่ พื้นฐานของเครื่องเป็นสิ่งจำเป็นมากๆ ในการที่จะแปลงอะไรก็แล้วแต่นะครับ สมมุติว่าเครื่องเราไม่สมบูรณ์เนี่ย ให้เราแปลงอุปกรณ์อะไรมาใส่ มันก็ไม่สมบูรณ์ นะครับ ดังนั้นพื้นฐานเราต้องต้องดีก่อน ไม่ใช่ว่าเครื่องเราเนี่ยมันไม่ดี มันไม่สมบูรณ์ แล้วเราก็ไปแปลงใส่คาร์บูเรเตอร์เพื่อจะให้มาใช้งานได้ มันเป็นไปไม่ได้นะครับ เปรียบเสมือนเมื่อยุคหนึ่งที่เป็นยุคน้ำมันแพงเมื่อหลายปีก่อนนะครับ เมื่อประมาณปี อ่าปีสี่ห้าสี่หกอะไรสักอย่างเนี่ยครับจำไม่ค่อยได้แล้วนะครับ ตอนนั้นยังเป็นวัยรุ่นอยู่ ตอนนี้แก่แล้ว แต่ <laughs> นะครับ สมัยนั้นเนี่ย น้ำมันเชื้อเพลิงเราเนี่ยแพงมากนะครับ โดยเฉพาะน้ำมันเบนซินนะครับ แล้วก็น้ำมันดีเซลด้วยแหละนะครับ มันก็เลยกลายเป็นว่าทางออกของผู้ที่ใช้รถที่ใช้เป็นเครื่องสันดาปแก๊สโซลีนเนี่ย เติมน้ำมันเบนซินเนี่ย ทางออกของเขาคือใช้เชื้อเพลิงทางเลือกก็คือแก๊ส แอล พี จี ตอนนั้นก็ทำให้เกิดปั๊ม เติมแก๊ส แอล พี จี ให้กับรถยนต์มากมายนะครับ มากมายเลยนะครับ เอ่อ ก็จะเกิดกรณีในกลุ่มนะครับ ในกลุ่มโซเชียลต่างๆ บอกติดแก๊สแล้วไม่ดี ติดแก๊สแล้วเครื่องแห้ง ติดแก๊สแล้วเครื่องเสื่อมไว ติดแก๊สแล้วสตาร์ทยากมากนะ ประมาณนั้น มันก็ต้องมาดูพื้นฐานของเครื่องยนต์ด้วย รถยนต์ต่างๆที่เอาไปติดแก๊สนะ ถ้าสมมุติว่าสภาพเครื่องยนต์มันแย่อยู่แล้วเนี่ย มันยังไงติดแก๊สมันก็ไม่ดีดอก ยิ่งถ้าไปเป็นแบบ เครื่องที่เป็นระบบคาร์บูเรเตอร์เนี่ย ซึ่งรถเก๋งหรือรถแก๊สโซลีนที่เป็นระบบคาร์บูเรเตอร์เนี่ย จริงๆน้ำมันเบนซินเองเนี่ยมันก็สตาร์ทยากอยู่แล้ว มันไม่ได้ชึงเดียวติด มันไม่เหมือนหัวฉีดอะไรประมาณนั้นนะครับ มันก็เลยกลายเป็นว่า เอ้ย มีการโจมตีกันว่าติดแก๊สแล้วเนี่ยเครื่องแห้งเครื่องพังไวบาวาล์วทรุด อะไรประมาณนั้นต่างๆนานานะครับ ก็พยายามจะอุปมาอุปไมยให้เห็นว่าอันนี้ก็เหมือนกันนะครับ ไม่ได้บอกว่าชุดแปลงคาร์บูเรเตอร์ดีหรือไม่ดี ไม่ได้บอกตรงนั้น แต่บ่งบอกว่าการที่เราจะแปลงอะไรสักอย่างหนึ่งมาใส่เครื่องอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย ถ้าพื้นฐานเครื่องเราเนี่ยไม่ดีไม่สมบูรณ์แล้วเนี่ย ให้เราแปลงอะไรมาใส่มันก็ไม่สมบูรณ์เหมือนเดิม เพราะว่าพื้นฐานมันไม่ดีอยู่แล้วนะครับ เหมือนกับ โอ่งรั่วเนี่ย โอ่งรั่วซึมได้ เราใส่น้ำไปเท่าไหร่มันก็ไม่เต็มหรอกครับ เพราะโอ่งมันไม่ดี มันไม่ได้ผิดที่น้ำรั่ว มันผิดที่โอ่งไม่ดีประมาณนั้นนะครับ เอาอะไรไปใส่มันก็รั่วหมดนะครับ อ่า ตัวนี้เดี๋ยว ไม่มีคลิปซ่อมให้ดูนะครับ เดี๋ยวจะมาถอดให้ดูเฉยๆว่า มันเป็นอะไรแน่นะครับ ไอ้เครื่องนี้มันถึงได้แรงอัดหายไปขนาดนี้นะครับ แต่ว่าเข้าใจว่าพี่ลูกค้ารู้สถานะของเครื่องตัวเองอยู่แล้วนะครับ จึงได้ส่งอะไหล่มาให้เราด้วยนะครับ แล้วก็ ต้องการจะฟื้นฟูมันกลับมาให้มันใช้งานได้ปกตินะครับ ครับเรามาดูกันนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับ สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือเสื้อสูบมีปัญหา นะครับ แล้วก็ลูกสูบมีปัญหาแล้วก็ถอดแหวนออกไปแล้วนะครับ อันนั้นนี้ก็คือ สิ่งที่บ่งบอกว่า หากเครื่องไม่สมบูรณ์ <coughs> นะครับ ถึงเราจะแปลงอะไรใส่มันก็ไม่สมบูรณ์อยู่ดีนะครับ เดี๋ยวพาไปดูที่โล่งๆหน่อยนะครับ ว่าเสื้อสูบมันมีปัญหายังไง เพราะดูอย่างเงี้ยอาจจะดูไม่ชัดเจนเนาะ ครับเรามาดูตรงนี้ดีกว่านะครับ ดูเสื้อสูบก่อน เห็นไหมครับ เสื้อสูบ ที สองร้อยเนี่ยเป็นรอยขูดลึกไปนะครับ ระยะตรงเนี้ยที่นิ้วกำลังกระดิกอยู่เนี่ยนะครับ ระยะตรงเนี้ย port ไอเสีย นะครับ port ไอเสียเนี่ยโดนขูดเป็นทางแล้วก็เป็นรอยแบบเยอะมากนะครับ มีรอยขูดขีดเยอะมากนะครับ ฝั่ง ไอ ดี ก็มีเล็กน้อยนะครับ และที่สำคัญสำคัญที่สุดเลยก็คือด้านบน ด้านบนเนี่ยครับ ด้านบนที่จะไปชนกับศูนย์ไตบนของลูกสูบที่มันวิ่งไปเนี่ย มันเริ่มมีรอยสึกเข้าไปแล้วนะครับ คือขยายวงกว้างไปแล้วนะครับ ดังนั้นเสื้อสูบตัวเนี้ย ไม่สามารถสร้างแรงอัดได้นะครับ ไม่สามารถสร้างแรงอัดได้พอที่จะทำให้เครื่อง ที สองร้อย เนี่ยติดได้ หรือถ้ากรณี ที สองร้อย ตัวนี้ใส่คาร์บูเรเตอร์ที่เป็นคาร์บูเรเตอร์ลูกลอยตัวเดิมเนี่ย เวลาสตาร์ทเนี่ยต้องกำคันเร่งอย่างเดียว แล้วก็เวลาสตาร์ทติดแล้วเนี่ยน้ำมันจะพ่นออกจากปากคาบูตลอดเวลานะครับ ก็จะเป็นประมาณนั้น ส่วนนี้ก็คือ จากรูปการก็คือมีการถอดรื้อมาแล้วแหละครับ เห็นไหม ลูกสูบก็ เป็นริ้วรอยตรงตามตำแหน่งที่เสื้อสูบมันเป็นรอยด้วยเช่นกันนะครับ ก็ตัวนี้คงไม่พ้น การผ่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ต้องเปลี่ยนเสื้อลูกแหวนใหม่แน่ๆอยู่แล้ว แต่แหวนเนี่ยลูกค้าส่งมาให้ เพียงแต่ว่าการซื้อชุดเสื้อลูกแหวนเนี่ยมันมีมาให้อยู่แล้วด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวต้องเช็คนะครับ แล้วก็ประสานงานกับลูกค้าต่อนะครับ ว่าเครื่องนี้ จะลงเสื้อลูกแหวนแบบไหนนะครับ อันนี้ก็เป็นกรณีศึกษามาให้ดูครับว่าการที่เราจะแปลงอะไรก็แล้วแต่นะครับ ไปใส่เครื่องของเราเนี่ย การจะแปลงจาก standard ไปเป็นเครื่องแต่งนะครับ พื้นฐานเครื่องของเราอะต้องดีก่อนนะครับ ไม่งั้นก็แปลงไปก็เท่านั้นครับ ไม่มีประโยชน์อะไรนะครับ เมื่อพื้นฐานดีเราแต่งอะไรใส่เข้าไปนะครับ มันก็จะดีขึ้นสวยขึ้น แปลกตาขึ้นนะครับ แล้วก็ได้อะไรที่ตรงใจเรานะครับ ประมาณนั้นนะครับ ก็นำมาฝากกันนะครับ ก็คลิปนี้เดี๋ยวไม่มั่นใจว่าจะได้ทำคลิปให้ลูกค้าหรือว่าเพื่อนๆพี่ๆได้ดูหรือเปล่านะครับ รอดูแล้วกันนะครับ ว่าลูกค้าจะทำยังไงต่อครับ กับลูกชายหมอใจครับ วิเคราะห์พื้นฐานเครื่องเมื่อต้องการจะแปลงเครื่องให้หนีจาก standard ครับ